เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Sword Art Online กันอีกแล้วนะครับผมก็มีหลายๆคนที่เจอปัญหาเดียวกับผมเลยนะครับ คือนี่เลยครับอ่ะเดี๋ยวผมเข้าให้ดูนะเนี่ยครับอ่ะเดี๋ยวผมลองกดเข้าเกมนะครับปึ๊บ แล้วมันขึ้นเกิดข้อผิดพลาดในการเชื่อมต่อแบบนี้นะครับ มันจะมีอยู่สองแบบก็คืออุปกรณ์ไม่รองรับนะครับ ที่ว่ามันจะขึ้นว่าไม่มีบริการในบริเวณนี้ อันนั้นเนี่ยก็คือต้องเปลี่ยนอุปกรณ์นะครับ แต่ถ้าเกิดขึ้นเกิดข้อผิดพลาดแบบนี้เนี่ยเราขึ้นแล้วหลุดแล้วหลุดตลอดเวลาเนี่ย ผมแนะนำนะครับมีอยู่สองวิธี วิธีแรกเนี่ยเล่นในมือถือส่วนมากเนี่ยจะเล่นได้ปกติอยู่แล้ว จะเข้าจะออกมันเล่นได้ปกติแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเล่นไม่ได้ให้ลองเปลี่ยนเครื่องดูนะครับ ห้ามออกจาก ไอ ดี จนกว่าเราจะทำการผูก ไอ ดี เสร็จ เดี๋ยวอันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนตอนท้ายคลิป ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะครับไอในมือถือเนี่ยส่วนมากไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ แต่ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ แนะนำว่าให้ลบลงใหม่ถ้าไม่หายเปลี่ยนเครื่องอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเล่นในคอมเนี่ยผมแนะนำให้เล่นใน BlueStacks นะครับ นี่ BlueStacks ห้า นะครับอ่ากดสร้างหน้าจอตรงเนี้ยครับนี่เรากดเลือกเป็นแบบพายหกสิบสี่ นะครับ หกสิบสี่ บิตนะก็จะสามารถเล่นได้นะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมเล่นใน BlueStacks อันแรก แล้วผมดันหลุดนะครับ มันหลุดออกจากเกมเมื่อวานที่ปรับปรุงอ่ะ พอกดเข้ามาใหม่ปุ๊บมันก็ขึ้นอย่างนี้เลย ไม่สามารถเล่นได้เลยนะครับ โอ้โห ผมนั่งเข้าออกเข้าออกอยู่เกือบสิบกว่าชั่วโมงนะครับ ก็เลยไปเล่นในมือถือก็ยังเล่นได้ปกติ แต่ว่าไม่ได้เชื่อม ไอ ดี แล้วก็ยังไม่ได้ตัวละคร เพราะว่าตัวละครเนี่ยหายหมดเกลี้ยงเลยนะครับ ต้องมานั่งสุ่มใหม่อะไรใหม่หมดเลย ก็สุ่มไปเกือบสามร้อยดีนะครับกว่าจะได้ แล้วก็จนปัญญาครับอยากกลับมาเล่นในคอมก็เลยลองสร้างใหม่ดูนะครับ สร้างอีมูเนี่ยหน้าจอที่ผมบอกสร้างขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งอันนะครับ แล้วลองกดเล่นดูอ้าวปรากฏเล่นได้นะครับ มันก็เลยกลายเป็น ไอ ดี นี้เลยนะครับ นี่ที่ผมเล่นอยู่ณปัจจุบันตอนนี้นะครับ ก็แนะนำว่าถ้าเล่นในคอมเนี่ยวิธีแก้ง่ายๆมากๆนะครับ ก็คือให้เราเนี่ยทำการสร้างอีมูขึ้นมาอีกหนึ่งอัน หรือว่าอีกหน้าจอหนึ่งนั่นเองง่ายๆแค่นี้เลยสำหรับวิธีแก้ปัญหานะครับ เพราะว่าผมลองทุกวิธีและลบลงใหม่เคลียร์ cache นู่นนี่นั่นไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ ไม่สามารถเล่นได้ ต้องเปลี่ยนจอใหม่อย่างเดียวนะครับ เปลี่ยนหน้าอีมูใหม่อย่างเดียว หลักการคล้ายๆกับมือถือเลยครับ แล้วก็แนะนำสุ่มให้เสร็จนะครับ สุ่มเสร็จได้ตัวละครเสร็จปุ๊บอย่าเพิ่งออกไปไหน แนะนำให้ผูก ไอ ดี ก่อนแล้วค่อยเข้านะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูตอนสุ่มกันเลยดีกว่า อ่าเนี่ยครับพอเปลี่ยนจอนะครับ ผมก็สามารถกลับมาเล่นได้ปกติเลยนะครับ คือเปลี่ยนอ่าเขาเรียกว่าอะไรเปลี่ยนอีมูใหม่นะครับเนี่ยอ่าเพิ่มจอเข้ามาใหม่อีกจอนึงแหละก็คือไม่ได้เล่นจอเก่าแล้วนะ เล่น BlueStacks จอใหม่แทนนะครับอ่ะเราต้องรีบทำการกดสุ่มและผูก ไอ ดี ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะหลุดแล้ว ไอ ดี จะหายอีกเสียเวลาเลยนะ อุตส่าห์ได้ ไอ ดี เทพมาแล้วนะครับ <laughs> โอ้เสียดายมากเลยผมบอกเลยเสียดายจริงๆครับอ่ะมาดู ดูพลังเป็นหลักนะครับถ้าเกิดพลังที่หนึ่งล้านเนี่ยส่วนใหญ่จะได้ตัวเดียวเราก็พยายามกด shift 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 กดข้ามแบบไวๆไปเลยนะครับ skip skip ไปเลยนะครับนี่แต่ถ้าเกิดแบบพลังสองล้านสามล้านอ่ะเนี่ยเสียดายว่าได้คิริโตะแต่ถ้าได้ซิลิก้าหรืออลิซาเบธสักหนึ่งตัวนะครับจะดีมากๆเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีกิจกรรมที่เอื้อต่อพวกสายอ่าธาตุไฟนะครับคิริโตะก็เป็นธาตุไฟด้วยพวกนี้มันก็จะดีเป็นพิเศษนะครับนี่เดี๋ยวผมจะสอนดูอีกหนึ่งเทคนิคละกันวิธีการดูว่าเราจะได้ SSR กี่ตัวนะครับเพื่อจะได้ไม่เสียเวลานะเวลาเราสุ่มนะนี่เดี๋ยวพยายามดูตรงซ้ายล่างนะมันจะมีตัวเลขนะครับปุ๊บเนี่ยอย่างนี้คือล้านสองอันเนี้ยน่ะเต็มที่ก็ได้แค่ตัวเดียวนะครับหรืออาจจะแบบคู่การ์ดมานิดหน่อยอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเกิดเป็นสองล้านก็จะได้สองตัวสามล้านได้สามตัวสี่ล้านได้สี่ตัวแต่พวกนี้เนี่ยมันจะได้เป็น SSR นะครับแต่ว่าจะขึ้นอยู่ว่าจะได้ตัวละครกี่ตัวอย่างสมมุติสี่ล้านใช่ไหมอาจจะได้ SSR หนึ่งตัว เป็นตัวละครอีกสามนะครับเป็นการ์ด ability อะไรอย่างนี้นะครับเกิดขึ้นได้หมดหรือจะเป็นตัวละครทั้งหมดสี่ตัวเลยก็มีนะครับก็แล้วแต่ดวงของเรา แต่ถ้าเกิดความคิดผมอ่ะผมอยากได้ตัวละครสักสาม ability มาแค่หนึ่งพอเดี๋ยวที่เหลือไปเอาของฟรีนะครับ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวมันน่าจะได้จากพวกกิจกรรมต่างๆด้วยอยู่แล้วอ่ะแล้วก็พวกของแจกพวกอะไรอย่างนี้นะโอ้โหหนึ่งล้านอีกแล้วแม่ ล้านมารัวๆเลยนะไม่ติดสามล้านสี่ล้านมาให้เห็นบ้างเลยนะครับนะอย่างเงี้ยคือผมกด skip รัวๆยาวๆแน่นอนนะครับไม่มีอะไรนะ เนี่ยมันจะทำให้เราประหยัดเวลามากขึ้นเราไม่ต้องมานั่งคำนวณไม่ต้องมานั่งดูทีละตัวทีละตัวนะครับว่า SSR ออกบ้างหรือเปล่าคือเราดูเป็นหลักอะถ้าเกิดมาที่หนึ่งล้านเนี่ยผมกดย้ำๆรัวๆเลยแต่ถ้ามาสองล้านผมก็จะดูนิดหน่อยนะครับถ้าเกิดเป็นแบบคู่ดูนี่อย่างนี้สามล้านนับมาแน่นอน SSR สามตัวแต่เดี๋ยวต้องดูว่าจะเป็นการ์ดหรือเป็นตัวละครหมดนะครับกดอ่ะเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยคือเราค่อยๆกดดูไม่งั้นเดี๋ยวเผื่อเราพลาดนะครับมองไม่เห็นอะไรอย่างนี้มาครับ มาฮะอือหืออือหือยังไม่เห็นเลยนะเนี่ย นี่ผมยังไม่เห็นสักตัวเลยนะเนี่ยเออมาแล้วคิริโตะตัวแรกหนึ่งตัวนะครับ นี่คือท่าลับของฉันโอเค นี่นักดาบชุดดำคิริโตะนะครับโอ้โหคิริโตะสองตัวครับทุกคน <laughs> โอ้เอาไว้อัพเลยนี่เอามาโอ้เสียดายนะครับ เออได้รีฟา แหมถ้าเป็นซิลิก้าหรืออลิซาเบธเมื่อกี้นี้ผมเอาเลยนะผมบอกเลย โอ้อย่างนี้ก็ ขอไว้ก่อนละกัน ยังไม่ยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ผมยังไม่ค่อยชอบรีฟาเท่าไหร่นะครับโอ้แต่เสียดายได้เศษมาร์ตัวละครด้วยนะเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะมาเป็นอย่างเงี้ยบางทีได้ตัวซ้ำบ้างหรืออาจจะได้ตัวละครเดียวแล้วที่เหลือเป็นการ์ด ability อะไรอย่างเงี้ยครับอ่ะผมกดค้นหาใหม่ดีกว่าแหมเสียดายออกทั้งทีนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอตัดไปเลยละกันขอ สุ่มเรื่อยๆก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะหมดการสุ่มไปทั้งหมดกี่ทีนะครับ อ่าหลังจากที่ผมสุ่มไปเกือบสามร้อยทีนะครับผมว่าผมพอเท่านี้แหละผมว่าผมโอเคและกับคิริโตะนะครับกับลิซาเบธนะครับแล้วก็ได้การ์ด ability ของซิลิก้ามาหนึ่งตัวนะครับก็น่าจะพอแค่นี้แหละไม่ไหวแล้วนะครับมันหลายชั่วโมงแล้ว <laughs> ใครอยากจะลองสักสี่ร้อยห้าร้อยทีลองได้เลยนะครับโอ้ส่วนสำหรับใครที่สุ่มทีสองทีเราได้เลยเนี่ยก็ โอ้อิจฉาครับผมบอกเลย <laughs> อ่ะกดตกลงเลยโอ้ยเมื่อกี้เกือบกดค้นหาใหม่นะครับอ่ะกดตกลงเลยละกันนะครับมา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับได้ตัวที่ต้องการละสองตัวพอก็คล้ายๆกับทีมก่อนหน้านี้ที่ผมได้ไปนะครับก็คืออาสึนะกับลิซาเบธนะครับจริงๆเนี่ยก่อนหน้านี้มันได้ถึงสามตัวแล้วแต่ว่ามันไม่ได้คิริโตะไม่ได้อาสึนะมาตัวใดตัวหนึ่งเลยไง มันมีแต่ตัวรองทั้งนั้นเลยก็เลยไม่ได้เอามานะครับเนี่ยเราก็ลองจัดทีมตามที่เขาแนะนำดูก่อนนะเสร็จแล้วปุ๊บเดี๋ยวผมจะพาไปผูก ไอ ดี นะฮะ อ่าหลังจากที่สอนเล่นเสร็จนะครับให้เรามาที่ขีดสามขีดนะครับปุ๊บ และมาที่คำว่าการตั้งค่า และมาที่บัญชีนะครับ นี่เลยแล้วทำการลงทะเบียนโอนย้ายข้อมูลแล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับซึ่งมันจะมีเงื่อนไขอยู่นะครับว่าถ้ากรณีที่เราย้ายข้อมูลระหว่าง โอ เอส ต่างชนิดอย่างเช่น Android ไป iOS หรือ iOS ไป Android อะไรพวกนี้เนี่ยมันจะทำการลบพวกเพชรที่เราเคยได้รับทั้งหมดนะครับแต่ว่าพวกของขวัญในกล่องอะไรพวกนี้เนี่ยที่เรายังไม่ได้กดรับนะครับอันนี้เนี่ยจะสามารถโอนย้ายไปให้ได้นะเพราะฉะนั้นถ้าต่าง โอ เอส กันเนี่ยต้องพยายามใช้เพชรให้หมดก่อนที่จะย้ายนะครับหรือทำการสุ่มนู่นนี่นั่นให้เพชรหมดก่อนนะครับไม่งั้นอาจจะเสียฟรีได้นะครับเขาเตือนไว้นะนะครับซึ่งการลงทะเบียนนะครับเราสามารถใช้รหัสลงชื่อเข้าใช้ด้วย Apple ได้นะครับเข้าสู่ระบบด้วย Twitter ได้ ไลน์ ได้นะครับหรือว่าเป็นที่อยู่อีเมลก็ได้เหมือนกันนะครับถ้าใครที่มีรหัสพวกบันไดนะครับสามารถเอามาใช้ได้หรือว่าจะสมัครใหม่ก็ได้เหมือนกันนะครับเนี่ยสามารถใช้รหัสสมัครใหม่ได้นะแต่โดยส่วนตัวผมผมใช้เป็นรหัส Apple ไอ ดี ละกันนะครับ นะครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการโอนย้ายข้อมูลเวลาเราเข้านะเราก็กดทำการโอนย้ายข้อมูลที่หน้าแรกได้ปกติเลยนะครับ อ่าผมลองกลับไปที่หน้าแรกดูนะ นี่เลยนะครับแล้วกดคลิกที่คำว่าโอนย้ายข้อมูลปุ๊บ เนี่ยนะครับใส่ข้อมูลสำหรับการโอนย้ายแค่นี้เลย เนี่ยนี่คือการโอนย้ายข้อมูลสำเร็จแล้วนะครับถึงเวลาเรากดเนี่ยปุ๊บถ้าเกิดมันเข้าไม่ได้นะเราสามารถไปเข้าที่ อ่าอีมูอันใหม่ได้นะครับสร้างหน้าขึ้นมาใหม่อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปนะครับแต่ถ้าเข้าได้นะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเข้าได้ปกตินะครับ ถ้าเกิดเราล็อกอินโอนย้ายข้อมูลอะไรไว้แล้วเนี่ยจะสามารถเข้าได้ปกติแต่ถ้าเกิดเราไม่ล็อกอินไว้นะครับเวลาเข้าใหม่เนี่ยมันจะขึ้น error เหมือนเดิมไม่สามารถเข้าได้นะครับเราต้องทำการสร้างอีมูใหม่แล้วก็สุ่มใหม่หมดเลยนะครับ นี่แต่อันนี้สามารถเข้าได้แล้วนะครับเป็นไง นี่ครับตัวละครก็ยังอยู่นะครับไม่หายแล้วนะฮะ <laughs> อ่ะโอเคก็สำหรับวันนี้นะใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ